แม่รุดาเองค่ะ ปีนี้แม่อายุ แปดสิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ เมื่อก่อนแม่ต้องนั่งเช็ดน้ำตาตลอดเวลา แต่ตอนนี้ดูสิ อ่านหนังสือไม่ต้องใส่แว่นเลยนะคะ ยิ่งช่วงต้นเดือนกับกลางเดือน เขียนตัวเลขนี้เป๊ะค่ะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องหาแว่นเลยนะคะ เมื่อก่อนแม่เป็นต้อเนื้อค่ะ กินจนถึงตาดำจนแทบมองไม่เห็นแสบคันเคืองน้ำตาไหลอยู่ตลอดเวลา ให้แม่ทานเป็นตัวดีคอนแทคอยู่ ห้า เดือนควบคู่กับโคลลาเจนนะคะ ตอนนี้แม่มีความสุขมาก ตาแจ่มมากค่ะ ทำอะไรก็ เดินเหินได้สะดวกสบายนะคะ ยายผิน confirm เองเลยจ้า อยากให้คุณแม่ตาแจ่มแบบนี้ให้ท่านทานดีคอนแทคนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลุดาจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดีคอนแทคค่ะ ซึ่งเหมาะกับใครบ้างคะ ผู้ที่มีปัญหาเรื่องสายตานะคะ อย่างสายตาสั้นหรือยาวนะคะ แนะนำทานฟื้นฟูเช้า หนึ่ง เม็ดและเย็น หนึ่ง เม็ดหลังอาหารนะคะ ต่อเนื่อง หนึ่งถึงสอง เดือนค่าสายตาเริ่มปรับลดลงแล้วจ้า บางท่านนะคะ สั้นยาวไม่มาก หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ทานต่อเนื่อง หก เดือนไม่ต้องใส่แว่นเลยนะคะ และสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องต้อตาค่ะ อย่างเช่นต้อเนื้อที่กินตาดำนะคะ มันจะมีเนื้อเยื่อสีแดงหรือขาวนะคะ มันบางทีค่ะยื่นออกจากหัวตาหางตาเข้าหาตาดำนะคะ ถ้าปล่อยไว้ก็จะยิ่งลุกลามปิดตาดำขึ้นมาจะมองไม่เห็นเลยนะคะ แนะนำอย่างนี้ค่ะ ทานฟื้นฟูเข้มข้นเช้า สอง เม็ดและเย็น สอง เม็ดหลังอาหารนะคะ ต่อเนื่อง สามถึงสี่ เดือนต้อจะหดและหลุดลอกนะคะ ทานไปประมาณ สามถึงห้า วันค่ะ แสบคันเคืองตาน้ำตาไหลถ้ามีอยู่บ้างเขาจะดีขึ้นเลยแบบชัดเจนนะคะ หลังจากนั้นทานต่อเนื่องเพื่อให้ตัวยาเข้าไปสร้างและฟื้นฟูเซลล์ประสาทตาของเราเต็มที่ทำให้ต้อที่เป็นจะค่อยเริ่มหดลงในเดือนที่สองที่สามแล้วก็จะเริ่มหลุดลอกนะคะ เดือนแรกถ้าเนื้ออักเสบมันจะเป็นสีแดงนะคะ อาจจะสีจางลงก่อนบางลงก่อนนะคะ ส่วนเดือนที่สองที่สามเขาจะเริ่มหดลงเรื่อยๆจ้าและก็เริ่มหลุดลอกนะคะ ส่วนท่านที่เป็นต้อหินต้อกระจกนะคะ ทานต่อเนื่อง สี่ถึงหก เดือนตามคำแนะนำนะคะ ตอนนี้ค่ะลุดาจะพาไปดูป้าป้ายายายลุงลุงนะคะ ที่ท่านได้ทานตัวดีคอนแทคตัวนี้นะคะ แล้วท่านเป็นยังไงบ้างสำหรับต้อตานะคะ เดี๋ยวเชิญทุกท่านชมได้เลยจ้า
รู้สึกว่าตามันมันมันดีขึ้นแล้วรู้สึกว่าเอ่อจากที่เราเราแสบตาเงี้ยนะครับมันมันก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมันมันดีขึ้นอ่ะนะเพราะมันมองมองจอคอมพิวเตอร์ได้นานขึ้น
เออแต่มองไม่เห็น
มองไม่เห็น แล้วมันเหมือนว่า
ค่ะ
จะไม่เห็นเข้าเรื่อยๆ อ่านหนังสือเนี่ยก็จะไม่ค่อยเห็นเลย พอกินไปตอนเช้าตื่นมารู้สึกเบา พอกินไปกินไปเรื่อยๆ เฮ้ยมันเริ่มชัดขึ้นชัด
กลางวันนี้ปกติแล้วจะแพ้แสงพระอาทิตย์ ไปหาหมอลองกินยามาหลายชนิดหลายอย่างแล้ว มันก็ไม่ดีขึ้นนะ พอดีมาเจอดีคอนแทคเนี่ย กินเข้าไปแล้วเนี่ยจะช่วยตาเป็นต้อตาฝ้าตาฟาง รู้สึกว่ามันจะดีขึ้นสายตาเราก็จะมองชัดเจนขึ้นอลองทานดีคอนแทคดูนะครับ ไว้วางใจได้ว่างั้นนะ
ตามันฝ้ามัวไปรักษามาสองปีแล้วหมอว่าเป็นต้อกระจกไปรักษา ทั่วก็ไม่ดี ถอดแว่นไม่ได้เลยต้องใส่แว่นตลอด เพราะมันมองไม่เห็นก็มีเพื่อนบ้านก็มาแนะนำให้กิน ทีแรกมันก็ ตามันก็เป็นน้ำตาแฉะๆออกมา ก็ไม่นึกอยากจะกินต่อแล้ว ตอนนี้กินไปกินไปมันก็อาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ดีขึ้น เออ ตาก็แจ่มขึ้น ก็อยากจะกินต่อต่อไป
ตอนนั้นตาผ้ามัว มองอะไรเหมือนมันเป็นภาพซ้อนน่ะ ตามันแบบตาลายๆ แล้วก็ไปหาหมอไง หมอบอกว่าเป็นต้อเนื้อ คุณต้องลอก ถ้าไม่ลอกตาคุณจะมองไม่เห็น เพื่อนไงแนะนำไง บอกลองกินตัวนี้ดูผลิตภัณฑ์ดีคอนแทค กินแล้วมันก็ดีขึ้น ไปหาหมอหมอบอกไม่ต้องลอกแล้วตาคุณน่ะ รู้สึกว่าตาคุณจะดีแล้วนะ คราวนี้ฉันก็กินเรื่อยมา มันก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ ตาก็มองเห็น ดีคอนแทคเนี่ยดีที่สุดแล้ว
ดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวง